สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยายน้อยจ้ะ ยายน้อยสวีท พากินแหนม แม่นแหนม เมี่ยง เมี่ยงไก่ อบไก่จ้ะเพื่อนๆ กินไปจักหน่อยแล้ว แซ่บแซ่บจ้ะทุกคน มาเด้อจ้า ยายน้อยสวีท กินแบบข้อยยายน้อยจ้า มาจ้าทุกคน กินนำกันจ้า มีขนมจีน มีไก่ แซ่บๆ จ้า มีไก่อร่อยอร่อย ไก่อบ อบโตหนึ่งแบ่งคนละเคิ่งกับคุณสาจ้า น้ำจิ้มรสเด็ด มาจ้าพี่น้องจ้า อื้อหือ อร่อย ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะ นึกอยากผักก็มี เท่าที่มีในตู้เย็นจ้ะ อื้อหือ หอม จ้ะ เข้ามาจ้ะ อีสานบ้านเฮา <laughs> รสเด็ด ทำเองกินเองจ้ะ ทำเองกินเอง แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า หาบักพริกเนาะ อยากกินลูกโดด ลูกโดดอยู่ไสเนาะ มีลูกโดดบ่เนาะ ดูสิ อยากกินลูกโดดพี่น้อง แบบนี้เลย เพื่อความแซ่บ รสเด็ด มาจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บเฮ็ดเอง อย่างแซ่บเลยพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้า อื้อหือ